สวัสดีครับ วันนี้มา เอาปุ๋ยขี้หมูนะครับ มาเทใส่ไร่นะครับ แล้วก็มี รถสูบส้วมของป้าชูนะครับ บ่อตกปลาสารวัตรชูนะครับ ก็ ป๋าก็มีรถสูบส้วมนะครับก็ ให้ป๋ามาช่วยเทนะครับ เพื่อปรับปรุงดินนะครับ ทำปุ๋ยนะครับ ตรงนี้เป็น ไร่มันนะครับ มันสำปะหลังนะครับ ครับ ก็ สำหรับไร่มันนะครับ เราก็อย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับ รถสูบส้วมคือปุ๋ยชั้นดีนะครับ นะครับ หลายสิบเที่ยวแล้วครับ ที่ป๋าแกมาเทให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ